สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะอันก็จะมาตอบคำถามคนที่สอบถามเข้ามาว่าถ้าหากเราค่ะทำงานประจำอยู่เนี่ยเราสามารถที่จะรับงานซ่อมเสื้อผ้าเนี่ยควบคู่ไปได้ไหมคำตอบก็คือได้นะคะแล้วก็ดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าจุดเริ่มต้นของอันนะอันก็ทำแบบนั้นเหมือนกันต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนว่าการที่เราทำงานสองทางควบคู่กันนะคะมันเหนื่อยมากเลยนะทุกคนคือณวันนั้นนะอันนะแทบไม่เป็นผู้เป็นคนเลยสภาพแบบว่าโทรมมากเหมือนซอมบี้อะทุกคนเหนื่อยมากเพราะเราทำงานแบบสองทางใช่ไหมคะ แต่ถ้ามองย้อนกลับไปนะอันว่ามันเป็นการเหนื่อยที่คุ้มค่ามากๆเลยค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราแบบไม่ทำเต็มที่นะวันนั้นอะเราอาจจะมาไม่ถึงวันนี้ก็ได้นะมันก็เลยแบบว่าอยากจะบอกเพื่อนๆเนาะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยที่กำลังแบบว่าอยู่ในจุดที่อันเคยอยู่อะค่ะที่ทำงานสองทางควบคู่กันเนี่ยอันเป็นกำลังใจให้นะคะรับรู้แล้วก็เข้าใจความรู้สึกมากๆเลยค่ะคืออันจะขอเล่าจากประสบการณ์ของตัวเองเลยเนาะเผื่อว่าเพื่อนๆจะได้เอาไปปรับใช้อะค่ะคือวันนั้นน่ะที่อันทำนะคะอันทำงานแบบว่างานประจำแบบ full time นะคะก็คือเข้างานตอนเก้าโมงแล้วก็เลิกงานนะคะหกโมงเป๊ะทุกๆเช้าอะค่ะอันจะไปเป็นคนแรกของออฟฟิศนะคะซึ่งอันก็จะเป็นคนเปิดออฟฟิศเปิดไฟไปเสียบกาน้ำร้อนเพื่อที่จะรอทุกคนนะคะแล้วก็เข้าโต๊ะทำงานของตัวเองเพื่อที่จะเริ่มต้นทำงานแล้วก็ในตอนเย็นค่ะเวลาเลิกงานนะคะอันน่ะจะเป็นจะเป็นคนที่เป็นเหมือนเวลาของออฟฟิศนะคะพอหกโมงปุ๊บอะอันก็จะเป็นคนแรกที่เดินออกเหมือนกันทุกคนก็จะแบบพอหันมาเห็นอันเอ้าหกโมงแล้วเหรออันก็จะเป็นคนแรกที่เดินออกนะคะอันก็ไม่รู้นะคะว่าคนอื่นนะเขาจะมองเรายังไงแต่ตัวเราค่ะเรารู้ว่าเรามาถึงออฟฟิศแต่เช้ามาเป็นคนแรกแล้วเราก็ทำงานของเราเสร็จสมบูรณ์แล้วก็เราต้องรีบกลับบ้านเพราะว่างานผ้าเนี่ยรอเราอยู่ใช่ปะคือเรามีจุดหมายค่ะฉะนั้นอ่ะคนอื่นที่เขามองเรายังไงอันก็แทบแบบไม่ไม่ไม่สนใจเลยอะสนใจแต่งานที่มันรออยู่เนาะเพราะว่าณเวลานั้นมันเหนื่อยมากจริงๆทุกคนมันไม่สามารถที่แบบแคร์ใครได้เลยนะคือพออันแบบเลิกงานหกโมงใช่ไหมคะอันก็กลับมาถึงบ้านประมาณทุ่มทุ่มกว่าๆค่ะทุ่มครึ่งประมาณนี้พอมาถึงก็รีบกินข้าวนะคะกินข้าวเสร็จก็รีบขึ้นมาเย็บผ้าเลยค่ะทุกคนมาทำงานเย็บผ้าต่อนะคะก็จะทำไปถึงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งประมาณนี้แล้วก็จะนอนนะคะตื่นมาอีกทีก็ประมาณตีห้าหกโมงค่ะแล้วก็ออกไปทำงานประมาณเจ็ดโมงกว่าแปดโมงประมาณนี้นะคะพอเราทำแบบนั้นนะคะไปสักพักหนึ่งร่างกายมันเริ่มต่อต้านทุกคนเพราะว่ามันเหนื่อยมากคือในเต็มวันอะเราอะทำงานมาเต็มวันแล้วใช่ปะแล้วกลางคืนอะเราแบบว่ายิงยาวไปจนถึงเที่ยงคืนร่างกายมันไม่ไหวฉะนั้นนะคะอันก็เลยแบบปรับเวลานะเพื่อนๆก็เหมือนกันถ้าหากว่าพอเราทำงานสองทางควบคู่ไปอะเราอะไม่ใช่ว่าทำจนแบบว่าร่างกายมันแบบไม่ไหวอะจนต้องเข้าโรงพยาบาลไม่ใช่นะคะเราอะจะต้องปรับเวลา อย่างของอันนะคะก็คือพออันเริ่มรับรู้ว่าร่างกายอันไม่ไหวใช่ป่ะอันก็ปรับเวลาใหม่ กลับมาถึงบ้านกินข้าวกินข้าวเสร็จนะคะอาบน้ำ นอนเลยค่ะทุกคนนอนตั้งแต่แบบหัวค่ำเลยนะคะแล้วก็ตื่นมาอีกทีประมาณตีสอง แล้วก็เริ่มต้นเย็บผ้าจากตีสองค่ะจนมาถึงเจ็ดโมงแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวไปทำงานนะคะเวลาที่เราปรับใหม่นะคะร่างกายมันเริ่มแบบว่าตอบสนองดีขึ้นนะคะมันโอเค อันก็เลยแบบว่าทำแบบนี้มาโดยตลอดนะคะ แล้วก็ คือข้อดีนะคะของการที่เราทำงานผ้าควบคู่ไปกับงานประจำเนี่ยข้อดีก็คือ มันมั่นคงทุกคนเพราะเราค่ะในทุกๆเดือนน่ะเราจะได้รับได้รับเงินจากงานประจำอยู่แล้วใช่ปะงานผ้าค่ะก็เป็นเหมือนค่าขนมที่เราได้มาทุกคนแล้วก็ที่สำคัญนะลูกค้าที่เราได้มาก็คือเป็นลูกค้าจากเพื่อนๆเราค่ะในออฟฟิศอะเราก็รับงานเข้ามาเพื่อที่จะมาฝึกฝีมือก่อน เราจะได้ทดลองทำนะคะว่าพอเขาใส่แล้วมันโอเคไหมอันนี้ก็คือฐานลูกค้าของกลุ่มแรกของเราด้วย แล้วก็ณเวลานั้นน่ะพอเราเริ่มแบบฝีมือแล้วเริ่มโอเคนะคะเราก็พยายามโปรโมตตัวเองทางช่องทางออนไลน์ค่ะโชว์ผลงานใน Facebook ในช่อง Youtube อะค่ะผลงานที่เราทำให้กับเพื่อนๆเนี่ยแหละแล้วก็พอเราเริ่มแบบโชว์ผลงานในสื่อออนไลน์คนนอกค่ะเขาก็จะเห็นเรานะคะเขาก็จะเริ่มมาใช้บริการกับเราละอันนี้ก็จะเป็นการแบบว่า สะสมฐานลูกค้าไปในตัวด้วยนะคะแล้วก็วันหนึ่งที่เราพร้อมจริงๆค่ะที่เราแบบออกมาทำแบบของตัวเองแบบอย่างจริงจังอ่ะเราก็คือจะได้กลุ่มฐานลูกค้ากลุ่มนี้ค่ะติดไปด้วยนะคะอันนี้ก็คือเป็นข้อดีมากๆสำหรับคนที่ทำงานประจำควบคู่กับงานผ้าหรือว่าเพิ่งจะเริ่มต้นทำเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้นะคะอันผ่านจุดนั้นมาอันรู้สึกว่ามันมันเหนื่อยมากแล้วก็เข้าใจทุกคนค่ะสู้ๆค่ะ